ตอนนี้ รถไฟท้องถิ่นขบวน 447 นะครับ สุราษฎร์ธานีสุไหงโกลกกำลัง เดินทางออกจากสถานีรถไฟบ่อกรังนะครับผม โรงเรียน บ้านบ่อกรัง โรงเรียนท่าสะท้อนวิทยานะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะฮะอากาศดีมากๆเลยนะครับวันนี้ เดือนเมษายนเนี่ยปกติเนี่ย มันก็ต้องร้อนนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ย พยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝนด้วยนะครับผม บรรยากาศ ดีมากๆครับ รถไฟท้องถิ่นขบวน 447 นะครับ เดินทางออกจากสถานีรถไฟบ่อกรังนะครับ รถไฟท้องถิ่นจะจอดทุกสถานีนะฮะรวมทั้งป้ายหยุดรถด้วยนะครับ